เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ โฉมตาโต สีสวยใสตามรูปนี้เลย แม็กสวยๆ ยางดอกหนาๆครับ พร้อมใช้ได้อีกยาวๆหลายปี Civic ตาโตปี เก้าหก เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนๆครับ เครื่องจบๆ หมดปัญหาครับ ขี่ทางไกลกันได้สบาย ความร้อนปกตินะครับ ไม่มีปัญหา เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มนวล เป็นครบ ราคาเพียง สี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี กับเล่มชุดโอนครบครับ ราคาถูกๆ ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าเบาะหนังมีขาดบ้างนะครับ ด้านหน้าด้านหลังห้องโดยสารสะอาด เบาะหลังไม่ขาด ห้องเครื่องครับสะอาดสะอาดเดิมๆแห้งๆ ตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คไม่มีรอยชนนะครับ รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆ ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ